ไม่มีเทวดาบนฟ้า สมัคร สุนทรเวช ไม่มีเทวดาบนฟ้า เมื่อสิ้นรักหักสวาทขาดสะบั้น ก็สิ้นชาติ ขาดกันแต่เพียงนี้ ที่เคยหลงจงรักและภักดีมาบัดนี้ไม่มีเยื่อไม่เหลือใย เห็นกงจักรเป็นดอกบัวชั่วชีวิตเคยหลงผิดถึงขั้นตายแทนได้หลงตามลมชวนเชื่อทุกเมื่อไปบัดนี้ไทยตาสว่างเห็นทางธรรม บัดนี้ไทยตาสว่างเห็นทางธรรม เมื่อสิ้นรักหักสวาทขาดสะบั้นก็จบกันเลิกเลี้ยงชุบอุปถัมภ์จะตอบแทนให้สาสมโสมมระยำให้หลาบจำกรรมชั่ว ต้องชดใช้ ไม่มีแล้วเทวดาบนฟ้านี้และไม่มีเหนือมนุษย์ฉุดรั้งใดได้ ประเทศชาติประชาชนประชาธิปไตยคือหลักชัยไทยทั้งชาติประกาศทวง เสมือนสวมพระเครื่องอันเรืองเวท ประณมเดชมอบดวงใจให้ทุกสิ่งแต่องค์พระกลับเข้าช่วงชิง จนได้รู้ความจริงอันเจ็บใจ สิ่งที่สูงกลับต่ำนั้นตำเนตรใจสมัคร สุนทรเวชจึงหมองไหม้ เฝ้าจงรักภักดีมิรู้คลายขอกัดฟันลาตายไม่ถวายพระพร ขอกัดฟันลาตายไม่ถวายพระพร สมัคร สุนทรเวชไม่มีเทวดาบนฟ้า เสมือนสวมพระเครื่องอันเรืองเวท ใจสมัคร สุนทรเวชจึงหมองไหม้ เฝ้าจงรักภักดีมิรู้คลายขอกัดฟันลาตายไม่ถวายพระพรขอกัดฟันลาตายไม่ถวายพระพร สมัคร สุนทรเวช ไม่มีเทวดาบนฟ้า ไม่มีเทวดาบนฟ้า สมัคร สุนทรเวช ไม่มีเทวดาบนฟ้า ไม่มีเทวดาบนฟ้า เมื่อสิ้นรักหักสวาทขาดสะบั้น ก็สิ้นชาติ ขาดกันแต่เพียงนี้ ที่เคยหลงจงรักและภักดีมาบัดนี้ไม่มีเยื่อไม่เหลือใย เห็นกงจักรเป็นดอกบัวชั่วชีวิตเคยหลงผิดถึงขั้นตายแทนได้หลงตามลมชวนเชื่อทุกเมื่อไปบัดนี้ไทยตาสว่างเห็นทางธรรม บัดนี้ไทยตาสว่างเห็นทางธรรม เมื่อสิ้นรักหักสวาทขาดสะบั้นก็จบกันเลิกเลี้ยงชุบอุปถัมภ์จะตอบแทนให้สาสมโสมมระยำให้หลาบจำกรรมชั่ว ต้องชดใช้ ไม่มีแล้วเทวดาบนฟ้านี้และไม่มีเหนือมนุษย์ฉุดรั้งใดได้ ประเทศชาติประชาชนประชาธิปไตยคือหลักชัยไทยทั้งชาติประกาศทวง เสมือนสวมพระเครื่องอันเรืองเวช ประนมเดชมอบดวงใจให้ทุกสิ่งแต่องค์พระกลับเข้าช่วงชิง จนได้รู้ความจริงอันเจ็บใจ สิ่งที่สูงกลับต่ำนั้นตำเนตรใจสมัคร สุนทรเวชจึงหมองไหม้ เฝ้าจงรักภักดีมิรู้คลายขอกัดฟันลาตายไม่ถวายพระพร ขอกัดฟันลาตายไม่ถวายพระพร สมัคร สุนทรเวช ไม่มีเทวดาบนฟ้า ไม่มีเทวดาบนฟ้า เมื่อสิ้นรักหักสวาทขาดสะบั้น ก็สิ้นชาติ ขาดกันแต่เพียงนี้ ที่เคยหลงจงรักและภักดีมาบัดนี้ไม่มีเยื่อไม่เหลือใย เห็นกงจักรเป็นดอกบัวชั่วชีวิตเคยหลงผิดถึงขั้นตายแทนได้หลงตามลม ชวนเชื่อทุกเมื่อไปบัดนี้ไทยตาสว่างเห็นทางธรรม บัดนี้ไทยตาสว่างเห็นทางธรรม เมื่อสิ้นรักหักสวาทขาดสะบั้นก็จบกันเลิกเลี้ยงชุบอุปถัมภ์จะตอบแทนให้สาสมโสมมระยำให้หลาบจำกรรมชั่ว ต้องชดใช้ ไม่มีแล้วเทวดาบนฟ้านี้และไม่มีเหนือมนุษย์ฉุดรั้งใดได้ ประเทศชาติประชาชนประชาธิปไตยคือหลักชัยไทยทั้งชาติประกาศทวง เสมือนสวมพระเครื่องอันเรืองเวช ประนมเดชมอบดวงใจให้ทุกสิ่งแต่องค์พระกลับเข้าช่วงชิง จนได้รู้ความจริงอันเจ็บใจ สิ่งที่สูงกลับต่ำนั้นตำเนตรใจสมัคร สุนทรเวชจึงหมองไหม้ เฝ้าจงรักภักดีมิรู้คลายขอกัดฟันลาตายไม่ถวายพระพร ขอกัดฟันลาตายไม่ถวายพระพร สมัคร สุนทรเวช ไม่มีเทวดาบนฟ้า